จะพาทุกคนไปตลาดประตูเชียงใหม่ แคบหมูร้านนี้ขายมาหูเป็นร้อยปีแล้วอ่ะ
แค่หมูบักกินมันของลำมันอยู่แต่ข้างนอก
อือหือ นี่ อืม แหนมห้าสิบปี original มากเลยฟินจัด อรุณสวัสดิ์จากเชียงใหม่นะครับอร่อยบอกต่อ อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนนะฮะไปตลาดประตูเชียงใหม่ครับหรือว่าคนพื้นที่ที่นี่นะครับเรียกว่ากาดประตูเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นช่วงใต้ของทางคูเมืองนะครับทุกคนแล้วก็เขาเปิดสองเวลาครับทุกคนก็คือตีสามถึงสิบเอ็ดโมงครับแล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งนะฮะก็คือบ่ายสามถึงเที่ยงคืนครับซึ่งตลาดนี้นะครับมีทั้งของกินของใช้ของฝากนะครับทุกคนแต่ว่าเราเน้นของกินอยู่แล้วครับเราก็เลยไปตอนเช้านะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงแล้วเนอะเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าไปดูว่ามีของกินอะไรน่าสนใจบ้างครับไป ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงแล้วครับกาดประตูเชียงใหม่นะฮะอยู่ข้างหลังเรานี่เองแต่ว่าก่อนเข้าไปนะครับด้านตรงข้ามนะครับทุกคนมันก็จะมีของขายเหมือนกันมีโจ๊กมีน้ำชงมีนี่น่ากินมากปลาต้องโกนะครับเห็นบอกว่าเจ้านี้เด็ดแล้วก็มีของขายเต็มไปหมดเลยรองเท้าเสื้อผ้าแต่อย่างที่บอกฮะเรามาเพื่อของกินครับทุกคนไป อันนี้ก่อนเลย ปลาต้องโกปลาต้องโกเขาเป็นแบบยาวๆด้วยทุกคนเนี่ยวันนี้ขายยังไงครับพี่
ปลาตัวละหกบาทจ้าสังขยากับนมข้นสิบบาทจ้าถ้าชอบหวานก็จิ้มไม่นมข้นก็เป็นสังขยาเลย
อ๋อเอาห้าตัวครับ
ห้าตัวสังขยาด้วยไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาปลาอย่างเดียวเนาะกินโจ๊กเนาะ
ครับ มีร้านแนะนำไหมฮะแถวนี้
อ่าร้านแนะนำมันจะมีร้านโจ๊กอยู่ทางนู้นเนาะ
โจ๊กนี่อร่อยเลยเหรอ
ที่จะเห็นลูกค้าเขามาทานประจำนะก็จะมี
อ๋อโจ๊กเนี่ยนะฮะตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยครับ
ร้านนี้แล้วก็ถ้าผมอยากได้นั่งร้านสะดวกก็เลี้ยวซ้ายร้านอยู่ขวามือ
อ๋อโจ๊กเหมือนกันอันไหนไหนเจ็ดเด็ดกว่านะ
ใช่ พี่ไม่เคยทานเพราะว่าไม่ทานหมู
ไม่เคยทานเลย โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับโชคดีครับทำให้อร่อยครับผม
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ อุ้ย หมูไส้ตับไข่ อุ้ยมีอันนี้พี่เขาวิ่งมาแล้วสวัสดีครับเอา หมูตับไส้นิดนึงได้ไหม
หมูตับไส้
ไข่
โอเค
เอาไส้หมูแล้วก็ไข่ค่ะ
ครับผม
ผมเอาปลาต้องโกมากินด้วยได้นะโอเคครับผม
ตามสบายเลยครับผม
ขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่
เริ่มตีสาม
โอ้โห
ถึงเก้าโมงครึ่ง
ตีสาม
ใช่ครับ
แล้วมีคนมากินเหรอตีสาม
มีให้เยอะเลย
มันก็จะได้สองช่วงเลยนะจากคนที่แบบออกมาจากผับ
ใช่ใช่จะจะมาตีสามใช่เราช่วงเที่ยวแล้วก็จะมาช่วงคนมาตื่นเช้า
ตื่นเช้าด้วย
ไอเราไอเราคิดว่าคนมาซื้อของที่ตลาด
ไม่ใช่มันพอดีไง
ทำไมเรารู้อ่ะ
ผ่านมาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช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 ่ปกติผมมาตักบาตรอะไรเงี้ย
<laughs> เคยผ่านมาใช่ไหม มีหน้ามีหน้าเมื่อกี้เขาจอด
<laughs> คนดีคนดีมาก
ใช่ครับ เมื่อกี้ตอนพี่เขาตักอะทุกคนคือเนื้อโจ๊กเขาดูข้นมากเลยอะ
จริง
อื้อหือ
ละมุนนะ
เป็นเป็นข้าวแบบเนื้อหยาบดีอะมันไม่ได้ละมุนนุ่มขนาดนั้นมันเป็นเนื้อหยาบแปลกดี texture ปกติอะเวลาแบบบางร้านที่เรากินเนื้อมันก็จะเนื้อข้าวก็จะนุ่มๆนึกออกไหมแล้วแบบละมุนละมุนที่พี่ทิงบอกหรือบางร้านก็จะค่อนข้างเหลวใสไปอะไรอย่างนี้แล้วแต่แต่เนี้ยมันเป็นข้าวเนื้อหยาบๆเหมือนเขาตั้งใจทำให้เป็นอย่างนั้นนะใช่ปะขอยืมช้อนพี่บอลหน่อยนะบอลไม่กินขิงครับทุกคน
อืม
งั้นเราก็ได้มั้ย
อุ้ยอุ้ยเขาใส่นี่ด้วยหมี่กรอบเดี๋ยวลองชิมใหม่ก็ต้องปรุงไหมแต่ก็ต้องปรุงอยู่ดีอะเนาะ
ปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเราอ่ะ
ถ้าเราติดปรุงอะ
อืมเบสเขาจะจืดมากๆเขาใส่ซีอิ๊วมาให้น้อยแบบ
อะฮะ
นั่นมากเราก็ต้องปรุงเพิ่มนะฮะพริกไทยหนาๆเลย
ปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยว
ชอบมากปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวจริงพริกหน่อยพริกป่นสีมันจะกลายเป็นข้าวต้มแล้วนะดูดิดีมากเลยทุกคนแบบเช้าๆตื่นมาได้กินโจ๊ก
เนี่ย เนาะ
เป็นแบบเปิดกระเพาะอืมเรียกน้ำย่อยสุดๆอืมอร่อยละหมูสับเขาแบบนุ่มมากไส้บ้างมาอืมอยากได้ไส้เพิ่มไหมไปบอกเขาว่าขอนิดเดียวตับก็ดีครับทุกคนอืมดีหมดเลยร้านนี้อร่อยลองโกนหน่อย
เออ เขาไม่ขายเป็นคู่อะ
ปาท่องโก๋ที่นี่ไม่มีคู่มั้ง
อืมอร่อยนะมันมีงาทำไมเวลาแบบของอะไรที่ใส่งามันอร่อยอยู่
มัน
เหรอ
มันทำให้หอมอ่ะอืมพอใส่ปุ๊บรสชาติเหมือนคั่วแขกเลยรสชาติโดยรวมโอเคนะแล้วก็ไม่ไม่มีกลิ่นไอ้นั่นอะ
หอมไง แอมโมเนีย
แอมโมเนียไม่มีเลยอืมนี่ปาท่องโก๋กับไส้สิ่งที่ชอบที่สุดคือเนื้อโจ๊กเขา
อืม
อืมมันมี texture อ่ะอืม
อืม
อร่อยมากใครตื่นเช้าๆนะครับก็มากินกันได้ครับอยู่ตรงข้ามแบบตลาดเลยบอลไม่แน่ใจตรงนี้คือฝั่งประตูท่าแพปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งประตูเชียงใหม่ตรงนี้เรียกประตูเชียงใหม่
ประตูเชียงใหม่อืมไปบอลว่าบอลเคยมาแล้วเพราะว่าโดนแม่ใช้มาซื้อไส้อั่ว
อ๋อ เหรอ?
ร้านป้าคำเนี่ยแหละใช่ถ้าจำไม่ผิดนะแต่แต่คิดว่าใช่เพราะว่าจำแบบรูปแบบหน้าตลาดได้แต่ว่าหมูทอดร้านนี้น่ากินมากเลยขายยังไงครับ
ขีดหนึ่งเจ็ดสิบบาท ลูกค้ารับไม่ถุงก็ได้
เอาเอาขีดหนึ่งเลยนะ
จ้า
นี่นะครับสั่งมาหนึ่งขีดนะครับเจ็ดสิบบาทหาร้านชื่อวารุณีนะครับนี่เลยเข้ามาจากตลาดนะฮะเจอเลยเป็นร้านแรกๆเลยครับโหร้อนๆอยู่เลยทุกคนนี่ดูดิ เป็นหมูกรอบที่แบบ หอมเหลือเกิน ฟินมากทุกคน ฟินจัดรสชาติคือแบบอูมามิสุดๆอ่ะ
อืม
อือหือ แล้วแบบมันกรอบไปทั้งชิ้นไม่มีแบบ มันดึงๆหรืออะไรเลยเหมือนนี่เลยอ่ะหมูกระจกอ่ะ
อ่าฮะ
อืมถ้าได้ข้าวเหนียวจกตามนี่แจ่มเลย ฟินจัด แต่ว่าถ้ากินกินเพียวๆอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเค็มไปหน่อยเดี๋ยวเราจะไปกินคู่ข้าวเหนียวพอกินเยอะๆคอแห้งเดี๋ยวไปสั่งน้ำตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ เอาไส้อั่วไส้อั่วขายไงครับ
ไส้อั่วขีดละสี่สิบเจ้า โลสี่ร้อยเกิงโลสองร้อย
สองขีดแล้วกันครับลองชิมก่อนแต่ว่า
หรือว่าเอาร้อยหนึ่งไหม
ร้อยหนึ่งคือทั้ง
อันนี้ร้อยกว่า
พวงเลยอะ กินไม่หมดนะฮะ
อันนี้เอาครึ่งหนึ่งเนาะ
ได้ครับ
อุ๊ยเอ๊ะร้านนี้น่าสนใจ
นี่หรอนี่คือยังไงครับต้องตักเองเหรอครับ
ใช่ต้องหยิบเองค่ะเดี๋ยวจะมีอันใหม่ออกมาอีก
อ๋อก็ อ๋อแล้วก็แล้วแล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนไหนอ๋อ
เลือกเองหยิบเองได้ ใช่ค่ะ ใช่ ก็จะหยิบให้ไม่ทัน เกิดถ้าคนรุมแล้วหยิบไม่ทันอ่ะ
ครับ
ก็ให้หยิบเอง
คืออันเนี้ยมันเป็นกึ่งกึ่งสำเร็จรูปมาละคือพี่พี่ทำที่บ้านกันมาละ
ครับ ครับ
ให้ให้มันเป็นอย่างนี้
อ่ะ
อ่า แล้วนี่ก็ก็จะเหลือขั้นตอนแค่เนี้ยครับ
อ่า
แต่มันจะมีขั้นตอนที่ทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีหลายวิธีที่เชียงใหม่นะ
ขายมานานยังฮะ
โอ้ตั้งแต่ยายอะครับ ยายพี่ก็สี่สิบปีแล้วอะตอนนี้ยายไปสบายแล้ว
ยาย นี่เหรอ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมชอบกินแบบมันน้อย พี่ข้างๆช่วยคีบมาให้
เลือกยากอ่ะมึงอ่ะ
ไม่กินมันอ่ะ
บ่กินมันแคบหมูบ่กินมันก็ไม่ใช่แคบหมู
เอ้ย
ของลำมันอยู่แต่ข้างนอก
กินแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
เออเดี๋ยวเราไปชิมกันกับน้ำพริกหนุ่ม
เท่าไหร่อ่ะ
เจ้าหนึ่งฮะนี่อย่างนี้กี่บาทครับ
ช่างยัง
สี่สิบบาท
เดี๋ยวซื้อน้ำพริกหนุ่มก่อนทุกคนแล้วก็ข้าวเหนียวต่อไปน้ำพริกหนุ่มขายไงครับผม
ถุงเล็กสิบบาทยี่สิบ
เหลือแค่นี้เลยเหรอ อ๋อมีอีก
เอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่เอาแค่เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้งยี่สิบบาท ขอบคุณนะครับ ข้าวเหนียวขายยังไงครับ
ขายโลสามสิบห้า
โหโลนึงนี่เยอะมากเลยเนาะ
เยอะสิบบาทไหม
สิบบาทแล้วกัน <laughs> กินไม่ไหว นี่ปะ
ใช่
ขายยังไงครับพี่
ครับ ถ้าเป็นหม้อนี่ขีดละสามสิบสองบาท
อ๋อแหนมสดคืออันนี้ใช่ป่ะครับ
ครับผมใช่ครับ
เอาขีดหนึ่งแล้วกันครับผม
ได้ครับ
ปกติเขากินกัดกินกันเลยอะ
ทานเลยก็ได้ครับถ้าไม่อยากอันนี้มันจะดิบอยู่แต่ถ้าไม่อยากทานอย่างนี้ก็เวฟสักนาทีนาทีครึ่ง
อ๋อ มาเราได้มาแล้วครับของเยอะมากเลยตรงนี้นะทุกคนมีทั้งไส้อั่ว แคบหมูน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวเดี๋ยวกินไส้อั่วก่อน กินง่ายสุด หืม เจ้านี้เอาจริงๆมันว่าอร่อยสุดละ
อืม
เนื้อมันแน่นแล้วก็มันข้างในน้อย แล้วก็รสชาติกลมกล่อมลงตัวเลยอืมจิ้มกับน้ำพริกหนุ่มน่าจะเด็ดพี่เขาแนะนำมาเจ้านี้บอกว่าเป็นแบบสดๆเลย อืม น้ำพริกหนุ่มหอมแล้วก็ค่อนข้างสดเพราะเห็นเขาบอกว่าไม่ใส่สารกันบูดเลยอืม แต่ไส้อั่วเจ้าเนี้ยอร่อยมากอืมบอลชอบเนื้อมันแน่นจริงตกข้าวเหนียวตาม มา เรามาใช้สถานที่เขานะแล้วก็ อุดหนุนเขาไปประมาณเกือบเกือบพันได้แล้วปะ
เกือบพันแล้ว
อืม แค่นี้สี่สิบบาทอืมแต่ว่าร้านเนี้ยดูแบบ คนตักยังไม่หยุดเลยฮะตอนนี้มา ร้อนๆเลยครับ กินแบบเพียวๆอ่ะนะ อืม กรอบสะท้านมากอร่อยมากน้ำมันน้อยไม่อมน้ำมันเลยอืมจิ้มกับน้ำพริกหนุ่มคือที่สุดแล้วมันเป็นของคู่กันนะเนาะ
อืม อืม
อือหือ อร่อยจริง แคบหมูอร่อยมากเลยครับ นี่มีแล้วนี่พริกหนุ่มอีก ครบเลย ยอด ข้าวเหนียวก็อร่อยเนื้อแบบ โอ้โห เม็ดเป็นเม็ดอะ เนื้อดีมาก ชอบมากน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวแคบหมูกินทั้งวัน ใครนะฮะที่อยากมากินแคบหมูร้านนี้นะทุกคนก็ แนะนำให้มาเช้าหน่อยเพราะว่า เก้าโมงครึ่งเขาก็จะหมดละทอดเป็นเตาสุดท้ายละอืมมาที่เมนูท้ายสุดกันครับ love สุดๆมีพริกมาด้วยดูดิ อืม
พี่เขาบอกว่าเห็นบอกว่าจะกินเลยก็เลยจัดลูกโดดให้
จัดให้เลยเหรอ
เออ
โหสุดจัด โอ้โห เปรี้ยวสะใจแน่นอน มาเป็นแท่งอย่างนี้เลยดูดิมาแหนมสดครับ อืม very good ชอบมาก มันเขาแบบเหนียวหนึบเคี้ยวสนุกมาก layer มันคือเยอะมากนะทุกคนเนี่ย อืม ฟินจัด มีความสุขมาก ถึงแล้วเชียงใหม่ โอ้สวัสดีมากอีก อืม โหความรู้สึกที่ได้มาเดินตลาดนี้เป็นครั้งแรกแบบจริงจังนะทุกคนรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้าง
ใช่
original มากเลยอย่างแคบหมูเงี้ยขายมาหูตั้งแต่คุณยายนู่นนี่เป็นร้อยปีแล้วอ่ะแล้วก็แหนมอีกห้าสิบปีนู่นนี่นั่นมีแต่ของแบบของฝากของกินอร่อยๆทั้งนั้นเลยอ่ะใครนะที่มานะก็อย่างที่บอกครับมีสองรอบนะครับตลาดเขาเปิดสองรอบแต่บางร้านก็อาจจะเปิดแค่รอบเช้าเนอะก็ถ้าแนะนำบอลให้มาเช้าดีกว่าคิดว่าได้กินทุกอย่างที่อยากกินนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ ช่อง Eatguide ด้วยนะครับแล้วก็ใครนะฮะที่มีตลาดเช้าหรือแบบอยากให้เราไปรีวิวตลาดเช้าที่ไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย